ทำอะไรกันเจ้าค่ะ สบายดีทุกคน สบายดี
สบายดีป้าลุง
อ่ะ ได้ปลาหมึกมาใส่ ปลาหมึกหยังนี่นะ
ปลาหมึกสาย
ทำปลาหมึกหยัง ปลาหมึกหยัง
สาย
แซ่บ
ไผซื้อให้กิน ไผซื้อให้กิน มื้อนะครูขอกับไผซะ
ครูอ้อย
เป็นจั่งใด ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครูอ้อย
จ้า กำลังเสร็จปลาหมึกย่างเจ้าค่ะ เพิ่นจะอยากกินย่างหรืออยากกินหยัง
ไอ้พอได้ขโมย
ถาม
ไว้ให้เออเลี้ยง
ย่างให้เฮ็ดอะไรกิน
ย่าง
ย่างนะคะ เดี๋ยวจะย่างให้เด็กๆกินนะคะ
โอ้ย แม่ย่างก็กินนำเด้อ
ไม่ค่ะ ไม่ให้กินนะคะ เขาเลี้ยงเด็กๆ นี่นะคะ ส่วนผู้ใหญ่ก็มีทางนี้ทางหลังค่ะ
แม่ครัวด้วยค่ะ
จ้า
อายุเกิน 18 แล้ว บ่แม่นเด็กน้อย
ขอเป็นเด็กน้อยเด้อค่ะ
อายุเกิน 18 แล้ว บ่แม่นเด็กน้อย
ส่วนทางนี้ก็จะทำเป็นอันเนื้อจุ่มพี่น้อง เป็นเนื้อจุ่มนะคะ แต่ว่าน้ำจิ้มมันเฮ็ดเอาขมเนาะ อันนี้เฮ็ดกับน้ำซุปเอา เฮ็ดน้ำซุป เฮ็ดเนื้อจุ่มกินเจ้าค่ะ จะทำเนื้อจุ่มกินนะคะ เดี๋ยวรออีกสักครู่เจ้าค่ะ สองเต่าลงไปหน้าบ้าน บุญไปจัดยังมาถามเลยหน้าบ้าน ปรุงหมัก หมัก หมักเนื้อหมักรส ใส่น้ำมันหอยหลายมันจัง น้ำซุปปรุงแล้วแม่นบ่ น้ำซุปบ่น้อยไปบ่ค่าสองหม้อ
เอาน้ำใส่ดิ น้ำเปล่าใส่ก็ได้
อันนี้ของผู้เฒ่าค่ะนะคะ เขาจะก้อยขมจ้า ก้อยขม เนื้อ 5 โลเจ้าค่ะ เนื้อ 5 โลเนาะ ปลาหมึกซื้อมาสองถุง ถุงละ 500 บาทจ้า สองถุงเนาะจ้าเนาะ
อันนี้ย่าง อันนี้เหรอวะ
5 โลก็อยู่ใน 580,000 เฉลี่ยแล้วก็ 600,000 1,000 พอดี ผักหญ้าก็รวมเฉลี่ยไปมื้อนี้ก็ <laughs> ล้านหนึ่งเบาๆค่ะ ล้านสาม ล้านสามเบาๆนะคะ ล้านสามเบาๆนะคะ เอาย่างให้เด็กๆกิน อันเฮ็ดน้ำจิ้มอยู่บ่เด็กน้อย ซีฟู้ดบ่ มันต้องผู้ใหญ่ก็กินน้ำอยู่แล้วนะ เฮ็ดน้ำจิ้มหรือซีฟู้ด ให้ลี่น่ะตำ
อันชุดก่อนนี่ได้จ้ะ ถั่วมันเหลืออยู่
ก็ไปเบิ่ง
มันซื่อๆ บ่ มันเหลือหน่อยเดียว
บ่
ตำรส
พริกตำแล้วนี่แล้วปรุงต้มแต่น้ำอันน้ำตาล
เฮ้ย เฮาตำใส่น้ำบักนาวนั่น น้ำบักนาวขวดนั่น บ่ต้องใส่บักนาวอันนั้น ไปตำ กำลังเตรียมกันนะจ้า อันพระคุณแม่นับพรรณนาเกินกว่า โอ้ย สิม่วนอยู่ก็สิมาร้องเพลงอีภาค ด่าตัวเองนะจ๊ะ สบายดีจ้าคุณแม่ คุณแม่มีเงินใช้บ่คะคุณแม่คะ โอ้แวบคนเห็นโอ้แวบ คุณแม่จะไปทำห้องน้ำขอบคุณ ไอ้บอมด้วยจ้า
ทำห้องน้ำไปถวาย
คุณแม่จะทำห้องน้ำรวมในวัดค่ะทำหลายคนไม่ใช่ทำคนเดียวนางหรอกจ้ะสบายดีทุกคน ลงมือได้เลยจ้าอันน้องทามก็สิกินน่ะกิน เอิ้นเจ้าภาพข้าเจ้าหน่อยกว่าอ้าว
หอมกับกัดเอา
เอิ้นเจ้าภาพนะแม่มากินน้ำ
ครูอ้อยมารับมึกสาย
กินมึกสายจ้า
คุณหลายๆเด้อครูอ้อยที่เลี้ยงครอบครัว
ไม่กินน้ำดอก
แล้วก็อีกหลายๆคนนะจ๊ะค่ะเนาะ
เขากินอยู่มั้ง
ไอ้บอม พี่นาย พี่นนท์มาเด้อจ้า หลายๆคนไอ้ที่ไม่ได้ออกสื่อออกนามนะจ๊ะ
แรกน้ำกันเด้อมื้อนี้อาหารแซ่บๆพี่น้องโชคเล็กเด้
สุกเล็กบ่แซ่บบ่เป็นยังเดิน
เล็กบ้านเฮาเด้อ
สุกเล็กก็มีจ้า อูเพียก็มีนะคะแซ่บบ่เท้าเฮ้ย
แซ่บ
สมกับเฮาเป็นลงไปฮอดอันหมองเชือดงัว
โลกาจัดกันวิน
แซ่บจ้ะค่ะแซ่บจ้ะค่ะแซ่บบ่วงนี้วงนี้เนื้อจุ่มนะคะ เนื้อจุ่ม
กำลังโพดจ้า
บ่ทันได้ลงปากบ่เห็นแต่น้องทามกินปลาหมึกจ้าปลาหมึกนะคะ แม่บ่กินบ่ปลาหมึกแม่
เฮ้ยเฮ้ยแม่
คุณแม่ไม่ต้องถามนะคะปลาหมึก
คุณยายบ่กิน
ด้านนี้ลงมือแซ่บบ่ท่านนี้ลงมือนะคะ หมอก็ตักน้ำใส่จ้า
แซ่บเยอะเด้อปลาหมึก
โอ้ปลาหมึกนะเจ้าก็กินได้จักโตซื้อปลาหมึก2 โล บักไรมากปลาหมึกสายตอนดำหน้าน่ะจื้อได้อยู่ คนไหนยกมือดู
แม่จะใส่ลายติคนนี้ก็มากค่ะ
เออแม่น
ปลาหมึกสายมันแบบแพงนะสูถุงละ500ผู้
โอ้
มันแพงแล้วมันแซ่บเฮ้ย
ของฟรีหนูบ่แซ่บนี่
ตัดยุดยืนยันยืนยันคือกินเลยเขาเลย
มาเจ้าค่ะมาพี่น้องเจ้าค่ะ
มันพดแบบ
ไงเหม็นเลย
สวัสดีอีกรอบนะจ๊ะมาด้วยจ้า
เขากินลีแล้วเขามาทะเล
แบบนึงนะมันคือปลาหมึกนะเขาเอิ้นตัววายสามหิน
อ่ะปล่อยน้องทำกินให้มันอิ่มปลาหมึกสายนั่น
แล้วก็โยนทะเลเนี่ยลากอวนขึ้นมานี่เลือกเอาแล้ว
อิ่มเขาจะกิน
มาคันจมหน้าหัว
กล้าเบิก
บอกเขาเอานี่มาให้เตี้ยมกิน
เอานี่โอ้ยตั้งแต่หึงบ่เห็น
เขาใช้มันดุนะ
โอ้ยอย่าเห็ดเลยลูก
ขอทานทางนั้นบ่ได้
มันดูดได้
บ่ทานนี่คนรวยรวยมีน้ำพริกหมอมันใหญ่มันอันสุกเอาไปทานมันใส่เต่าน้อย
เฮ้ยนี่คิดยากอยากทุบบาทไปซื้อฮอลงเนี่ยเราบ่ได้คิดอยากเลยนะ
อิ่มบ่
สิได้เงินซื่อๆเด้
บุ้ยบอกอย่างกระหมูเด้จ้ะ
ขอบใจหลายๆ
หมู่กัน
อันลูกไปร้านนางนะอยู่ใส่บ่ได้กินแล้วเงียบจิ๊บ
ตกเล็กอยู่
แถวหน้าค่ะตกเลือดเออคือสิแม่
ไอ้มันดูดจิ้มได้กัดหัวมันนะไอ้
นางไก่ปูบ่
เออนางไก่ปูพอมันจังบ่ปาก
ตักไปทางนั้นแน่กินบ่นี่ลวก
ลูกไผ่หมูย่า
ลูกไปหมูยา
ไอ้
เอาคือใส่สึกเนี่ย
กัดหัวมันเลยดู
ก็ยังสิชิมอยู่
ว่าดังบ่ได้นั่งอยู่กับปู
เอาไปเอาจานให้มันตักนะ
มันดูดได้อีนี่
ตักหน่อยจังได้มันบ่ถึงตุกมาจะจานรวยเอามาจานนะ
เป็นแบบช่วย
เดี๋ยวให้มาอีก
ไม่ผ่านเรื่องมันย่ำเลยนะ
ตั้งแล้วต้องปีนจอมาครั้งน่ะ
เขาบ่ถึง
โอ้ยเอามาเอาตอนเดียวกับบ่อยากกิน
ปลาหมึกได้
เราว่ามันย่อยนะ
เอาหมอนี่มือไฟบอกคือพากันนั่งเขา
เอาพักลงก่อน
ถ้าจะเอาอีกนะจาน
พักเอาลง
เอาบ่อยากเอา
ชูอีเงินน่ะแย่งหม่องกู
เอาอีกแล้วค่ะเอาอีกเงิน
อีเงินนะบ่กินน้ำโมก็เข้าไปลุกที่มึงนั่น
ว่าป่านหมาลายมันว่ะ
กูเป็นแม่
กันนอนเนียงอีกมันบ่ได้ออกเด้อ
เราไปห้องไปห้องมากนะ ก็เคลื่อนไหวนะ
มาจากค่ะแซ่บจ้าแซ่บจ้าปลาหมึกแซ่บ
โอ้ยกำลังสิตักลงอ่ะอย่าเพิ่ง
วันนี้วันพิเศษนะคะ
มันเตะถอย
วันลอยกระทงจ้า
ง่ายหลัง
กินแล้วจะไปลอยกระทงพี่น้อง
มอบแต่อยากจี้เอาไปเนาะ
อุ้ยจีแหล่
นอนในตักน่ะคือมาอ่อนแท้นั่นนะ
เมื่อนอนหัวหน้าเมื่อนอน
ตึงอยู่
บ้าน
นอนผายนอนผายอีกแล้ว
อยู่โน่น
เจ้าเด้อมันนี่นอนเด้อมันสิพ่อมันจะพีเด้อมันนี่เด้อสิหาอยู่หากินได้
แซ่บอยู่บ่นอ
แซ่บแซ่บ
มันเดือนเพ่งหั่นเด้
บอกกับเจ๊
ทั้งนั้นได้ยุปี้นะ
มา
เลย
ยังเฮ้ย
มันนาน
อั
นนั้นมัน
หลวงมาเนี่ยก็ใช้ตัวน้อยมันก็พอ
พี่ยังพี่กระไร
เมื่อแต่3 โมงนอนได้จะขาย
ตักมองเถอะ
ของทางน่ะเขาบ่ทันได้กินไหน
ผู้ใดบ่ทันมาน่ะจะบอกให้โอ้ยเวลากินแล้วอย่ามากินฮอดหมูตอนนี้เด้อ
ใช้กินฮอดนะ
นั่งอันนั้นแหละ
อันร้านไผ่นะ
ได้กินของ
ทูอันร้านไผ่น่ะได้กินแต่ปากแต่อยากกินฮอดทัวเลยเด้อ
ปลาหมึกปลาหมึกสายแซ่บแซ่บพี่น้องสมยังทำอยากอันแหละ
โอ้ยอิ่มเด้อบัด ขายให้ขายหน้าคุณแล้วก็กินอิ่มแล้วนี่
โอ้ย อย่าเพิ่งขายได้ คิดฮอดลูกคุณอยู่ทางหลังในใด
มาขายจังได๋เจ้ามรดกนั่งเทอเลอร์อยู่บ่เห็นติ
เดี๋ยวขึ้นหลังแน่
โอ้ย บาปได้ที่แม่ข่อยยังอยู่ห้ามขายนา
ว่าแล้วมันลืมเห็น
เจ้าสิมาขายนาพ่อเรา
บอกมันชุดเด้อ
เราชุดเด้อ
มันอิ่มเลยเด้อ
ขายแล้วก็ไปไผไปมันแล้วไปคันมาขายตรงนั้น
เออ อีแม่แม่เฒ่าเป็นคนตัดสิน
ห้ามขายเด็ดขาด ต้องให้เฮาขายผู้เดียวเนาะแม่เนาะ
ทางนี้มันมีแจ่วขมมาก บ่มีเนื้อย่าง
เฮ้ย เอาผักมาเนี่ย
ไปเลิศมาในมัดนึงนะ
เอามาอีกฝั่งเขานะมด
บ่มีได้ เฮ็ดแต่ผักเอ้ยเลือดนี่
แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อ
เอา
เดี๋ยวจะพักนั่งเด้อ
ผักเอ้ยเลิศ ผักเอ้ยเลิศ
โอ้ สุดยอดทั้งเพชรเนื้อย่าง
สรุปมีทั้งจุ่มเพียทั้งก้อย ก้อยขม
ก้อยขมมันเบิดแล้ว
สบายดีพี่น้อง คุณยายหนึ่งแล้วบ่กินเนื้อ กุ้งปลาหมึกแล้วก็บ่ค่อยกินเนี่ย แล้วบ่มักอาหารประเภทนี้ หมูกระทงกระทะแล้วก็บ่กิน เพราะฉะนั้นบ่ต้องพูดถึงคุณยายเรื่องอาหารประเภทนี้ ส่วนใหญ่แล้วกินข้าวกับมะขาม หมากม่วง แตงโม กินข้าวกับผลไม้ หรือว่าขนมบุญ ของที่เรามัก หรือว่าจ้ำปลาแดกลวกผักไปจังซั่นเนาะ ประเภทอาหารประเภทนี้แล้วบ่กิน แล้วบ่สะออน
เจ้านี่กินอ้อมผักเลย กินข้าวจำหันกับอ้อมผักเลย บ่ได้กินข้าวง่ายเลย
อาจสิบ่คือแม่ผู้อื่นแบบพาไปร้านอาหารนั่งกินนั่นกินนี่แล้วบ่กิน สิ่งที่เราอยากไปคือไปวัดแค่นั้นล่ะ อันนี้ฮะก็มาแต่วัดมื้อก่อน ไปอันกฐิน
คนก็จะเขาวัดเขาวัดเขาจะกิน
จองบิน
กินแต่ผักผลไม้ขนม
ไปร้านอาหารเราบ่ไปแล้ว เราบ่มีเวลาเที่ยวหมาก
เพราะว่าคันผู้ใดมาหาไป คันเข้ากินงัวเลยบ่ต้องมาเขาว่า
ขนาดเวลาไปงานน่ะแล้วยังห่อมะขามไปแต่บ้านนี่แล้วบ่
จักแนวนี้แฮงบ่ไปแล้ว อย่ามาหาเด้อพวกนี้ พวกบ่กิน
พูดแล้วนะ บ่อิ่มละ
โอ้ย ไม่ดอกได้หรอก
แสดงว่าไผอยากจัดงานให้หามะขามมันหนึ่งไว้เด้อ ไม่ใช่
ไปซื้อน้ำอัดลมมาบอก
ก็ไปขายกิน
ข้าวต้มไก่
เออ ประกาศนะ
มา มาพี่น้องจ๋า อาหารเย็นวันนี้นะจ๊ะ เปลี่ยนจากหมูกระทะที่เคยกินบ่อยๆ มาเป็นเนื้อจุ่ม ส่วนใหญ่อำมาลาจะทำเนื้อจุ่มเนาะ ถ้าเป็นบะหมี่จะเป็นหมูกระทะนะจ๊ะ ยายลีเอิ้น ยายลีเอิ้นเอาลูกไผ่แม่ เพราะเขาเว้าเพราะว่าอันงอกไปแล้ว
แล้วว่าอิ่มแล้วเอิ้นกัน
ให้มันงอกในร้านไผ่น่ะ นั่งกินทากินให้แต่ย่านี่ย่อมา
เอา
เอ้ย ได้ลูกไผ่ ร้านไผ่ค้ำ ร้านไผ่คูณกันแนวนี้แต่ว่า
แล้วพ่อร้านจะบ่มานอนนำ ร้านใจก็บ่เอาสิ
ก็ย้อนร้านไผ่จะบ่เอาแหละ ก็จะเป็นแนวนี้น่ะ
เออ หลาย
ร้านไผ่เพื่อนปู่
กันย้อนเป็นแนวนี้แล้วคนจะบ่เอาว่าแล้วแม่
ปู่ร้านใจ
บ่เอาก็บ่เป็นหยัง กับลูกชายเขาได้เอากับปู่ก็ได้ ปู่บ่ปฏิเสธแล้วมา
จอบที่น้ำใช่
ด้วยปากปู่คนหลาย เอากับปู่จะมาอันสั่งออกซี่มาบ่
หมายถึงปู่หรือหมายถึงอันนั้น
บ่ดอกอีนี้กูเอายาดมก็พอ
มันสิถึงปอดสิบ่คุณยาดม
ยำได้ผักมันนะ ไอ้เห็ดคือบ่คม
กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เฮ้ย ใส่ทั้งเปียใส่ทั้งบีบจนเบิด
น้ำไปเลยกระดานกระเดือกเด้อ สุกจุ่มมาได้ชุด ไปพ่นโอกโอกนะ มันหยาบ
แจ่วเปียจะลง
เขาจุ่มแล้วเขาขึ้นรถ แม่กินกินลูก
พอถอดแชงไว้หุ่นแน่ มานั่งอยู่ตั้งแต่เฮิง
เอาจานมาพี่นี่ให้มันได้เลย
เฮ็ดแบบมาแซ่
เออ มาก่อนเด้อ เด้อ สิขอบัดนี้ มาโทรศัพท์
นอนลงเงิน นอนลง นอนลงนะ
อ้าว หัวจุกเลย
นั่นก็จูบปากผู้นั้นจูบปากผู้นี้
แต่สร้างเนาะ อัน
โอ้ย ข้าวเมื่อน้ำมือเกลือ
ไปเมื่อวานเราก็นั่ง
ใครประกาศ
ก้มหน้า
มากล้ามา
เฮ้ย ไม่เงิน
เมื่อเหลือมเด้อ แพ้ เขาเย็นซิบนะเมื่อ
ไปทำไม
ไปมาพลุดมือ
แม่นอะไร
ติดใจได้ เอาเจ้าบ่กินของเขาที่ทำ
เฮ้ย บ่ได้แบ่งให้เจซีนะบ่
กินอิ่มแล้ว
บ่ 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 บ่
เต้นคนมึงเต้นขาที่ละ
ไปได้นี่ ได้ถึงเวลาแล้ว
อะไร
หรือสิร้อยตอนเที่ยงคืนบ่
มันตั้งเบิดแต่เสือลงไป
ไปเรียนไปด้วย
มีเงิน อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย ด้วย นี่นะ
อุ้ย ข่อยพาเมื่อ ข่อยเมื่อหานอนมันหนาว
นอนเด้อหัวหน้านอนเด้อหันเด้อ อย่าสะหล่อสะแหล่เด้อหันเด้อ เห็นอยู่ไดก็อยู่เถียงก็ได้
เมือนอนก่อนมันหนาว
เช้าผัดมาผัดบ่
เช้าเด้อ เช้าเด้อ มื้อนี้เจ๊แหล่ออกหากินได้มื้อนี้
อย่าว่าน้องขนาดสิให้อ่านผู้ส่ง
เอาบัดลุงเลินมันคือนั่งกินผู้เดียวบัดที่นี่ คือแยกวงกับหมู่ หืม
เขาบ่ยากไปโนนพายบ่มื้อนี้นะ
เอาผักมาใส่ค่ะพี่น้อง เออ ไปโนนพาย
ซื้อปิ้งไก่มาให้กินหน่อยเด้อ
อยากปิ้งกินได้สิโลคนน่ะ
เจ๊แหล่ จักสิไปยังหนาวก็หนาว
บ่ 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 บ่ได้ไป
เดี๋ยวสิไปเห็นกันกับข่อย
พ่อก็อยู่บ่
อันบ่เห็นดอกหัวหน้า มันบังคุ้มอยู่
ลุงก็มาขาวขาว
วงแสงเดือนแรง
เต็มที่
ขึ้นอยู่ด้วยค่ะ
เต้นมาได้ก็อย่าลืมได้ เต้นมาได้ก็ฮดบักโม่ ฮดบักโม่เนี่ยนะ
มันเป็นหยัง ลอยคือสิบ่จม มึงว่ามามันเป็นอะไร
แม่นหยังบ่
หยุดเลยนะ กาแฟ
เขาบอกว่ากินหลายปานนี้ ลอยจังได๋ก็บ่จมว่าซั่น
ว่าขาตุ้มตุ้มตุ้มวัน เดี๋ยวนี่
สูอย่าไปหากระโดดเด้อ แล้วเบิ่งท่วมหัวยืนมือยังบ่ได้เกิด
ว่าหน้าตูนตาบลงไปมา
เมื่อวานนี่เขากระโดดลงเกือบตาย คนนึกว่ามันบ่ได้ท่วมหัว
สิบ่ท่วมนี่
บ่ อันใกล้ๆเฮือนนั่น
ซ้อมซั่วแม่โค
ลงไปเป็นลิฟต์ก่อน ลงไปมันบ่ได้ค้าบ่ได้เทิงดิน
นั่นนี่ยังบ่เลิกปานใด อยู่ว่างอัน
ทางเฮ็ดแบบนี้นะมันจะคูณ
เออ แต่ว่าโซนน่ะบ่แห้งเลิก ขนาดข้อยโดดอยู่อันข้างเฮือนน่ะเมื่อวานเนี่ย ขาบ่ได้เทิงดิน
กระโดดที่สองขนาดไปถ้ากระโดดปั๊บไป บู๊เลย
ลิบหัวเบิดนะ ตอนแรก
ทุกคนอิ่มหรือยัง
ยัง
บ่ได้อีแม่มาใกล้อีแม่ก็อีบุญแล้ว
แซ่บบ่
แซ่บ
กินและล้างนะ บ่แม่นแตกโคบนะ สิมังกรใช้แซ่บบ่
นี่ครูบ่าวสาวมาแล้ว
จ้องใบหญ้าแล้วก็เด้มือลง
อีบุญน้องบุญ
ไปหาหญ้าได้
คือเฮายังว่าฮู้จัก
เฮ้ย มันบ่ได้คิดไว้ปานนั้นดอก
หันไปหันเจมามากินหน่อยแล้ว
มามีน้อย
ฉันก็เวลาสิไปหด
จงไว้ให้อยู่เนื้อเนี่ย
ได้บ่วงนะ
ไป
ตักตักตัก
เย้ มาเด้อ
มันบ่ได้จักหนาวเลยเนี่ย หมู่หนาวใส่เสื้อแขนยาว
ยับเข้ามานำกันแล้ว
อีน้อย เอากูหน่อยนะยับ
มาก่อนยับไป ยับไป มา
เขาจุ่มแล้วเขาเอาคืน บ่แม่นเอาไปแช่จนมัน
สุกแล้วมัน
เงินออกเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
แล้วบ้าไปใส่เจ้านะ ไปนอนแดงไหม
ได้ยัง
เอาน้ำแดง
แดงไม่ได้มาล่าเสียกว่าชื่ออยู่ปฐมเบียกันดิ
ไปก่อนเต้ง
มันปลามันอยาก
จะบอกไปห้าใบมันนะแม่นะ
ใบใส่ได้บัดเนาะ
จะสั่งอะไรอีกล่ะ
ตับศอกตายมาห้าสี่
น้ำมอแป๊บนี่มันว่าจะอยู่ที่หมอไป
ไข่หมอเดียว
พอแล้วให้เจ้าน่ะเบิ่งเนี่ยพ่อ
ซื้อมาเมื่อ60 บาท10 บาท10 บาทนะ9 บาท
มันท้องใหญ่
ไปบ้านตัวแดงนะ
น้ำแล้วน้ำมากินน้ำยาวน้ำเย็นเด้อ
ลา คนกันนี่ก็จะมา เห็นยามได้จนตื่น
ท้องแล้วนะ
เออ
ตักมาแล้วยาย
เจ๊สี
กาแฟยังเห็นลูก
ได้คนละ
ปวดออกเป็นอย่าง บ้าอีห้องอีห้องปะดิ กูนาวันเอ็ก
ใครคนนี้ อำลาแล้ว
แล้วสั่งไว้ทำงาน
กระแทกบอกลูกมาเพียงมาเพียง
เธอจะไปน้องไผ่
แล้วคุณเมื่อร้อนเนาะ
เต้าหู้เต้าหู้อะไร
บอกค่ะมันลงบ่ผ่านมันแย่หมดเลย
มาอีกแล้วกระเทยมาอีกแล้วชู
แม่ลิซี่มันบอก
ลูกชายก็ตื่นจะว่าล่มพึบโลด
ได้บัวหลุบหลอกตาม
เองบ่
ว่าเราได้บัวหลุบหลอก
อ่ะเชิญนั่งจ้าเชิญนั่งกันน้องลูกบ้านนี่
จะกินไรได้หุ่นจะ
ใส่น้องบ้านนี้ยังขี่มาอยู่
ทำอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
นั่น
อิ่มแล้ว
ใส่น้องหรือว่า
อิ่มแล้วครูอ้อยผมอิ่มแล้วครับลองบอกไทยดู
ครูอ้อยผมอิ่มแล้วครับ
ขอบคุณมากครับ
พูดได้ค่ะเชื้อชาติไทยเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ทำบุญเป็นบุญเป็นกุศลนำกันจ้า
จ้าเฮงๆปังๆสุขคนท่านผู้ชมทุกคนเจ้าค่ะ
เอ้ยให้ได้รับรวยเป็นบุญเป็นกุศลนำกัน
สบายดีเนาะอิ่มมานั่งร้อนๆอยู่นะ
เตรียมตัวลอยกระทงเตรียมมาแล้วกระทง
อ่ะมาถึงนี่ก็สิมลาพาจากเวลามันสมควรแล้วนะเจ้าค่ะ สบายดีวันลอยกระทงเจ้าค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดี
สบายดีคุณแม่
สบายดี ขอบคุณหลายๆ เด้อ
มันมีขนม